เข้าครัวจ้า มื้อนี้อยู่ในห้องครัวจ้า อยู่ซุมื้อนั่นแหละ นี่สิพามาต้มเห็ดเกาลักเลยจ้า ต้มสองสามน้ำล่ะ สิพามาอุเห็ดเนาะจ้ะ ของปีที่แล้ว เพราะว่าปีนี้ใกล้สิได้เก็บเห็ดแล้วจ้ะ เอาของเก่าออกมากิน แต่ต้มหลายหลายน้ำกะ ความแซ่บก็อยู่คือเก่าเด้อจ้ะ เห็ดอันนี้แซ่บกว่าเห็ดเผิ่งหวานเด้ เฮาสิอุเอาจ้ะ บ่แกง อุน้ำหน่อยๆ ที่ต้มนี่น้ำที่สามแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวก็สิเอาออกไปนอกน้ำเย็น เฮาก็สิมาอุ ตอนนี้ก็สิมาเริ่มอุเลยเด้อจ้ะ สิ่งแรกก็เอาเห็ดลงไปก่อน แต่บ่ต้องใส่น้ำเด้อจ้ะ เป็นเห็ดเกาลักจ้ะ แต่กลิ่นมันหอมหอมเด้อ หอมกว่าอันเห็ดเผิ่งหวานที่ดอกใหญ่ๆ ขาวๆ น่ะ คิดว่าเห็ดอันนี้แซ่บกว่า ปีนี้ถ้าเก็บก็สิไปเก็บมาไว้เยอะๆ จ้ะ อันที่นี่ก็ เราก็จะใส่พริกแกงที่เฮาปั้นเอาไว้แล้วจ้ะ นี่จ้ะ น้ำปลาแดกลงบัดนี้ หัวหอมลงจ้ะ หัวหอมก็ใบหอม อีตู่ของบ้านเมืองนี่แหละจ้ะ ก็ดอกโหระพาใส่เข้าไป ก็ไปเก็บใบมะกรูดอ่อนมานำจ้ะ บัดนี้เฮาก็สิปรุงรส ปรุงรสก็บ่ได้มีหยัง ชูรสใส่จักหน่อยจ้ะ นี่ใส่ชูรสหน่อย น้ำปลาอย่าเผาใส่ อันนี้โคเล่ก่อนจ้ะ เพราะว่าเฮาต้มเห็ดน่ะเนาะ ล้างแล้ว เห็ดนี่มันสิอมน้ำ บ่จำเป็นต้องไปใส่น้ำ เพราะว่าเฮาสิอุเอาจ้ะ หอมหอมบัดนี้ โอเคจ้ะ บัดนี้เฮาก็สิเปิดไฟ ต้องคนอยู่ตลอดเด้อจ้ะ เพราะว่าเฮาอุ เพราะว่าเห็ดพวกนี้น่ะ เขามีความหนืด เขามี คืออิหยัง กาวมันเนาะ เอิ้นผิดเอิ้นถูกบ่จักล่ะ ถ้าเฮาบ่คนเดี๋ยว มันสิไหม้ก้นหม้อจ้ะ เขามีความหนืดของเขาน่ะ ถ้าแกงก็อีกแนวหนึ่ง อันนี้เฮาเอามาอุ นี่ขนาดเฮาบ่ใส่น้ำเลยจ้ะ ที่จริงผักขะแยงก็มีอยู่จ้ะ บ่ได้เอามาใส่ เก็บเอาไว้กินช่วงหน้าหนาว ชิมเบิ่งแล้วจะแซ่บแซ่บ ชิมน้ำก็ดู อร่อยจริง ที่บ่ได้เอาตะไคร้มาใส่เพราะหยัง เพราะว่าเครื่องแกงที่เฮาใส่เข้าไปนี่ ควบจักรวาล สึกจางไปจักหน่อยเด้อจ้ะ งานนี้ต้องใส่น้ำปลา เพราะว่าตามปกติจะ ถ้าแกงออกไปทางพุ้น ทางอีสานบ้านเฮานี่ต้องใส่น้ำปลากับปลาแดก ถ้าแกงไปทางบางกอกนี่สิบ่ใส่เลยน้ำปลา ใส่แต่เกลือเอา ปิดไฟแล้วจ้ะ อร่อยมาก แซ่บเวอร์จริงๆ เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยจ้ะ อุเห็ดเผิ่งเกาลัดของเฮากะเรียบร้อยแล้วจ้ะ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ สวัสดีจ้ะ